คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด พฤษภาคมอีก สาม วันครับ หนึ่ง มิถุนายนนี่จะถึงแล้วเร็วนะครับ เรารอมานาน สอง เดือน ทีนี้พอ สิบห้า วัน สิบหก วัน รวดเร็วจังเลยมาถึงแล้วครับอีก สาม วัน โค้งสุดท้ายครบ สอง ตัวล่างครับ โค้งสุดท้ายเลยครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากโค้งสุดท้าย หนึ่ง มิถุนายนอีก สาม วันครับ เรามาดูสถิติ ห้า งวด สูตรนี้ดูเป็นอย่างไรบ้าง สูตรใหม่ครับ เน้นๆกันสัก หก ชุดนะครับ ชุด ลองดูกันครับ หก ชุดสูตรใหม่ ที่ท่านเห็นสถิติครบทั้ง ห้า งวดนะครับ ห้า งวดแต่สถิติใน ห้า งวด คำนวณเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาคำนวณมืองวดที่ หก งวดที่จะถึงเนี่ย สูตรใช้ยังไงจดได้เลยครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง ผลรวมไปบวก ศูนย์ สอง สาม สี่ คงที่นี่นะครับ นี่คือสูตร ถ้าใช้สูตรนี้ไปคำนวณนี่ถอยหลังไป ห้า งวด ผลลัพธ์จากการคำนวณจะเป็นตัวเลขในสี่ตัว ทางขวามือผมปากกาชี้อยู่นะครับ ซ้ายมือจะเป็น สาม ตัวบน สอง ตัวล่างผลการออกสลาก ทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นไงครับ งวดแรก หนึ่งสามหกศูนย์ ออก ศูนย์หก ถูกต้องงวดแรกครับ งวดที่สองครับ สี่หกเก้าสาม ออก เก้าสี่ มี เก้า มี สี่ ครับ ถูกต้อง สอง งวด งวดที่สามครับ เก้าหนึ่งสี่แปด ออก เก้าแปด มี เก้า มี แปด ครบ สอง ตัวล่างครับ สาม งวด งวดที่สี่ เจ็ดเก้าสองหก ออก เจ็ดเจ็ด ครับ เจ็ดเข้า สอง ตัวล่างครับ เรียบร้อยครับ สี่ งวด สี่ งวดผ่านไปครับ งวดที่ห้างวดนี้แล้วครับ เป็นอย่างไรบ้าง สถิติห้างวดนะ สองสี่เจ็ดหนึ่งครับ ออก สองสอง มี สอง มี เจ็ด นี่เบิ้ลอย่างดีเลยนะ ผมชอบจังเลยนะ ผมมีลางสังหรณ์มันจะเบิ้ลสามรอบไหมนะ ฮานอยเคยทำครั้งหนึ่ง โอ้โห ผมประทับใจมากเลย หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่นะ มีมือประมาณ สี่ สาม สี่ เดือนที่แล้วนะมั้งครับ ปี ช่วงปีที่แล้วนะครับ ต้นปีนะ ต้นปีฮานอย โอ้โห เบิ้ลสามวันติดกันเลย ไม่เท่าไหร่นะ หลังจากเบิ้ลสามวันติดกันนะ มีตองต่อไปอีก โอ้โห เนี่ยแหละครับ ฮานอยนะ สลากฮานอยประเทศเวียดนามนะ รัฐบาลเขาออกมา โอ้โห ผมไม่ทำทุกวันนะ ผมทำทุกวัน อีกช่องหนึ่ง เค ที วี นะ เล่าสู่กันฟังนอกเรื่อง มาทับใจจริงๆฮานอยเนี่ย โอ้โห นะ มันออกทุกวันเนาะ วันนึงออกสี่รอบ ห้ารอบนะ ห้ารอบเลยนะ ออกเที่ยง เดี๋ยวนอกรอบนิดหนึ่งนะ เผื่อใครสนใจไปดูตัวเลขนะ เที่ยง นะ มีฮานอยพิเศษตอนบ่าย ห้าโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง ฮานอยปกติ ทุ่มครึ่ง ฮานอย วี ไอ พี นะ ปิดท้ายด้วยฮานอย โฟร์ ดี นี่สามทุ่ม เป็นไงครับ ท่านผู้ท่านเพื่อนสมาชิกครับ เห็นห้า ในวันเดียวทุกวันนะฮะ ทุกวันนะ มีทุกวัน โอ้โห เออการนี้มาทำสลากกินแบ่งรัฐบาลผมก็ใช้ฝึกวิธีแนวคิดนะฝึกแนวคิดฝึกอะไรยังดูประสบความสำเร็จนะนี่ลองดูลองดูงวดนี้ผมอยากดูอีกนะเพราะว่าไอ้งวดที่ก่อนหน้านี้ศูนย์เก้าห้านี่ใช้แนวคิดแบบนั้นแหละแหมฝึกแบบเปลี่ยนแปลงใหม่กลยุทธ์เทคนิคนะนะ จับมันให้ทันแบบโอ้โห ใช้เลขวิ่งนะแล้วก็ตอนแรกเรามาปักหลักปักหลักชนไปเถนตรงไปไม่ล่วงเลยนะทีนี้เรามาลองทำเป็นเลขวินร้อยสูตรกระทบชนร้อยสูตรไปเลยอ่าแล้วก็จัดเรียบเรียงใหม่นะโดยเอาเลขวินเลขเด่นมาตัวมันตัวเน้นดูนะเข้านะศูนย์เก้าห้างวดที่แล้วเนี่ยใช้ได้ เออทำสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเข้านี่โอ้ดีนะ ไม่ไม่ไม่ก็เป็นสิ่งที่ดีใจอยู่มีกำลังใจเอาเข้าเรื่องเรานะครับเข้าเรื่องครับมาดูสองตัวล่างบ้างเป็นไงงวดนี้ เออลองมาดู ถ้าสูตรครบสองตัวล่างเนี่ย ปกติมันบินเจ็ดงวดกระทบชนในนี้เหลือสี่ตัวเนี่ยมันก็แคบลงมานิดนึงเพราะแค่หกชุดเอง เอาเมื่อกี้เรามาห้างวดถูกต้องติดต่อกันแล้วเนาะเมื่อกี้นอกเรื่องไปหาหน่อย แนวคิดที่เกิดเนี่ยเนี่ยแนวแนวแนวทางการวิเคราะห์นี่กำลังกำลัง ปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันลองดูนะมันจะเหมาะกับเป็นยังไงบ้างอย่างงวดนี้สองตัวล่าง เอาละสองสองก็เข้ามาแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุยเรื่องเบิ้ลนะเรื่องเรื่องเลขตองเลขเบิ้ลเนี่ยโอเคทางนั้นเขาแน่นอนเลย รัฐบาลไทยเพิ่งเขียนเห็นเลขเบิ้ลมากันซ้อนซ้อนกันสองสองวันเนี่ยสองงวดเนี่ย นานๆทีเราจะได้เห็นนะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นัก สำหรับรัฐบาลไทย แม้กระทั่งไอ้ชุดตัวข้างหน้าเนี่ยเลขตองเลขหามเลขเบิ้ลคู่หน้าคู่หลังเนี่ยฮานอยเนี่ยประจำเลย ของไทยเนี่ยมีไม่ค่อยเท่าไหร่ ของไทยก็มีสองสองเนี่ยมีสองสอง มีสี่สี่แต่พวกตองพวกหามพวกอะไรอะไรยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักหรือแม้กระทั่งเลขเบิ้ลก็ยังไม่เห็นบ้างทั้งปีนะจะเห็นในงวดสองงวดเองนะ เออไอ้นี่มาสองงวดติดกันนี่ก็น่าว่าเออน่าสนใจละ เอาครับคราวนี้คราวนี้เรามาดูครับเราใช้หลัก ร้อยบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหลักร้อยคือเลขไหนครับเลขศูนย์ หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่คือเลขห้า งั้นก็ศูนย์บวกห้าเนาะ หลักร้อยกับหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหลักหน่วยสามครั้งที่สองคือเลขห้าศูนย์บวกห้าเป็นเลขห้าได้เลขห้าแล้ว บวกห้าดึงลงมา บวกศูนย์คงที่ตัวแรกได้เป็นเลขห้าครับโอเคครับห้ามาตรงนี้ยกลงมาบวกสองคงที่ได้เป็นเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้เป็นเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้เป็นเลข ศูนย์บวกสี่คงที่ได้เป็นเลขสี่ห้าเจ็ดศูนย์สี่เรียบร้อยครับ เอาละ ครบสองตัวล่างห้าเจ็ดศูนย์สี่เนาะหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกศูนย์ สอง สาม สี่คงที่ได้เป็นเลขห้าเจ็ด ศูนย์สี่ เอาละผมจัดเป็นชุดให้เลย ห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าสี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์สี่เอาละครับรอผล โค้งสุดท้าย เรียบร้อยครับ โอเค สวยงามครับ สวยงามนะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ ใช้นี้ก็กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ทิ้งภาพนิ่งไว้สักหนึ่งนาทีเนาะ ไม่ได้เวลาได้จดสูตรจดอะไรนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรละ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงใหม่ ผมเปลี่ยนแปลงใหม่ ผมลืมไปช่วงก่อนๆหน้านั้นรีบพูดไป นะ ผมนึกว่าบางท่านอาจจะชอบแบบบทสรุปเร็วๆนะ รีบพูดเร็วๆ บางทีมันฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ เออ พูดช้าๆชัดๆนะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใจเย็นๆดีกว่า นะ ดูความสวยงามของการคำนวณตัวเลขนะ ว่าที่มาที่ไปสถิติเป็นอย่างไร โอเคครับ มีอะไรก็เข้าไปคุยกันได้ที่นี่นะครับ ผมมี ไลน์ ไอ ดี แล้วนะ ไลน์ ไอ ดี เข้าไปทักทายกันได้นะ เค ที วี Channel นี่ ไลน์ กลุ่มฟรีครับ ไม่มีอะไรมากมาย ฟรีฟรี พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย